ถ่ายวิดีโอให้ดูโปรมากขึ้นนะครับด้วยวิธีการเคลื่อนกล้องนะ จะใช้กล้องหรือมือถือถ่ายก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับกับ ห้า Camera Movement ที่ทำให้งานภาพของเราดูโปรมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนจะไปเริ่มถ่ายนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือการจับถือและท่าทางในการถ่ายของเรานะครับให้เราจับ สอง มือนะครับเพื่อความมั่นคงนะไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือมือถือเองก็ตามนะครับถ้าเราจะต้องมีท่าเดินในการถ่ายด้วยเนี่ยให้เรางอเข่าลงเล็กน้อยนะครับถ้าเดินไปด้านหน้าให้ใช้ส้นเท้าลง ถ้าเดินถอยหลังให้ใช้ปลายเท้าลงนะครับเราเดินแบบนี้นะครับเราเรียกว่า ninja walk นะครับการทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยลดการสั่นสะเทือนให้กับภาพของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ และเมื่อท่าทางในการถ่ายของเรามั่นคงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเคลื่อนกล้องกันเลยนะอันดับแรกนะครับก็คือการแพนนะครับการแพนนะครับก็คือการที่เราหมุนตัวไปทางซ้าย หรือว่าหมุนตัวไปทางขวานะครับโดยที่กล้องจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งใดๆเลยนะวิธีการนี้นะครับสามารถใช้เปลี่ยนจุดสนใจหนึ่งไปยังอีกจุดสนใจหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการแพนตามตัวแบบของเราก็สามารถทำได้นะครับ ถัดมาก็คือวิธีการทิวนะครับ การทิวนะครับคือการก้มหรือเงยกล้องของเรานะครับ โดยที่กล้องของเราไม่เปลี่ยนตำแหน่งนะ จะเป็น tilt up ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น tilt down ลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ วิธีการใช้นะครับ เราอาจใช้กับการที่แบบของเรากำลังลุกขึ้นนะครับ ให้เรา tilt up ตามนะครับ หรือว่าแบบของเรากำลังนั่งลงนะครับ ให้เรา tilt down ลงมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะ วิธีการทิวนะครับทำให้ภาพมีมิตินะครับ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจมากขึ้นไปอีกแบบนะครับ ต่อมาคือการบูมนะครับ การบูมนะครับคือการเคลื่อนกล้องขึ้นหรือลงแบบนี้ในแนวตั้งนะครับ จะไม่ใช่การก้มเงยแบบทิวนะ แต่จะเป็นการยกกล้องขึ้นและลงแบบนี้นะครับ วิธีการนี้นะครับเราอาจจะใช้ถ่ายนางแบบของเรานะครับ เพื่อให้เห็นการแต่งกายและก็เสื้อผ้าได้นะครับ การบูมนะครับจะช่วยเพิ่มมิติภาพของเรา แล้วก็ทำให้ดู cinematic มากขึ้นไปอีกได้นั่นเองครับ ถัดมานะครับก็คือวิธีการ dolly นะครับ dolly เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนกล้องเข้าไปหาตัวแบบ หรือว่าถอยออกจากตัวแบบนะครับ เราจะเรียกว่า dolly in หรือว่า dolly out นะครับ วิธีการถ่ายแบบนี้นะครับจะให้ความรู้สึกเหมือนพาคนดูเข้าไปใกล้ตัวแบบนะครับ หรือว่าดึงคนดูออกจากตัวแบบก็ได้นะทำให้ภาพมีมิตินะครับ แล้วก็ช่วยดึงดูดมากขึ้นนะครับ สร้างอารมณ์ให้กับงานภาพของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการ track หรือว่า tracking นะครับจะเป็นการเคลื่อนกล้องขนานไปกับตัวแบบนะครับหรือว่าประกบด้านข้างก็ได้นะ วิธีการนี้นะครับเราก็จะเดินตามตัวแบบไปเรื่อยๆนะครับการถ่ายแบบนี้นะครับจะให้ความรู้สึกที่คนดูนะครับได้เดินไปพร้อมๆ กับตัวแบบนั่นเองครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของวิธีการเคลื่อนกล้องพื้นฐานนะที่ไม่ว่ามือใหม่หรือใครๆเนี่ยก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับวิธีการนี้นะครับจะช่วยเพิ่มลูกเล่นและก็มิติให้กับงานภาพของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะยังไงก็ลองไปปรับใช้กับงานของทุกคนดูได้นะครับโอเคครับผมแล้วไปพบกันใหม่กับหัวข้อถัดไปครับ สวัสดีครับ